หนูทำอะไรครับ
มันทำอะไรเนี่ยอ๋อข้าวหมาก
ข้าวหมากเคยทำมาไหมเคยทำมาก่อน
ใช่ค่ะ ไม่เคยค่ะครั้งแรกเลย
จะกินได้ไหมคิดว่า
กินได้
กินได้
<laughs> มีความมั่นใจในตัวเองสูงว่ามันต้องกินได้ เราต้องมีครั้งแรกค่ะ เราก็จะมาติดตามกันภายในอีก3 วัน
วันจันทร์ไปละวันอาทิตย์พุธศุกร์เสาร์อาทิตย์
<laughs> ว่าจะกินได้หรือกินไม่ได้
เมื่อกี้บริไทยตั้งแต่แรก
อันนี้ใส่นี่เลย
เก็บไว้ให้การ์ตูนแค่นี้แล้ว
หรือว่าจะใส่นี่ให้มันเต็ม
เบิดบ่ละ มันจะหล่น เดี๋ยวถ้าเราใส่อันนี้นะ
ใส่นี่อีกให้มันนี่ก่อน เดี๋ยวใส่ หรือว่ามันใส่ได้หมด จะใส่หมดเลยไหม
ครับป๋าตังค์หมดแล้วนะ
ครับผมดีมาก
470 น้ำได้9แพ็ค3แพ็ค100แล้วก็กาแฟ2ถุง
ครับ
ตังค์เหลือ6 บาทครับผม
อันนี้ใช้อัตราส่วนเท่าไหร่ครับประมาณ
ประมาณ1 กิโลต่อ1 เม็ด
1 เม็ด อันนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายคือการปิดฝาปิดฝาก็คือกันแมลงกันฝุ่นเข้านะครับ แล้วก็นับไปอีก3 วันวันนี้วันศุกร์ที่3 กันยา 64ก็คงจะวันจันทร์ จะได้มาชิมกันนะครับ ถือว่าเป็นการเรียบร้อยแล้ว วันนี้ห่อกลับบ้านไปฝากลูกสาว น้องตุลใช่ไหมการ์ตูนแต่
การ์ตูนค่ะ
ฝากการ์ตูนอันล่างก็เก็บไว้ที่นี่